ครับพี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาหากัปตันโหลนครับ ทีมโน้น วันนี้ ยังไม่ลงงานครับ พรุ่งนี้ถึงจะลงงาน ก็เลย มาหากัปตันโหลนครับ ขุดคลองใส่ไก่คือเก่าละพี่น้อง เหลืออีก 1 2 3 4 ตำบลครับ ก็จะสิ้นสุดครับผมภารกิจนะครับ ตอนแรกว่าจะจบแล้วครับแต่ว่า มี เพิ่มเข้ามาอีกนะครับเพิ่มเข้ามาอีก3 ตำบลนะครับ ตอนแรกว่าจะจบตำบลนี้แหละ เนียนกริบเลยครับ กัปตันโหลน เนียนกริบเลย สวยงามครับ เมื่อวานนี้หยุดงานครับ กัปตันโหลน เบย อาดลาดเลย สวยงามครับสวยงาม โอ้โห หินครับ น่าจะ80 เมตรครับผม ถึงธงข้างหลังนะครับ ดินค่อนข้างขุดยากอยู่ครับแต่ว่าก็พอขุดได้ ดินค่อนข้างแข็งนะครับเนี่ย ฟังจากเสียงขุดเลยครับ งี้ๆครับเสียง pressure main pump ครับ เสียง pressure relief valve นะครับดังนะครับ อีดนั่นคือเสียงของ น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ดัน มากระบอกนะครับ เกินการตั้งค่า200 300ไหมพี่น้องมาเล่นจำผิดครับ357ครับคันนี้ ถ้าเราใช้กำลังนะครับกำลังไฮดรอลิกแรงดันมาที่กระบอกนะครับเกินกำลังที่ตั้งค่าเอาไว้นะครับมันก็จะ release ครับมันก็จะออกที่ pressure รูระบายนะครับก็คือตัวตั้งนะครับ ตัวตั้งค่านะครับภาษาสร้างเอิ้น relief valve พี่น้อง ตั้งเอาไว้นะครับ แมคโครนะครับทุกตัวครับจะมีตัวนี้นะครับจะมีตัว relief valve ไว้สำหรับควบคุมนะครับควบคุมแรงดัน ไฮดรอลิกนะครับเวลาเกินนะครับ เวลาเราใช้ pressure เกินนะครับหรือว่าใช้แรงดันไฮดรอลิกเกินนะครับ เพราะว่าคนนี่ขุดเกินอยู่แล้วครับ ใส่งานมันเกินอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาบ่รู้ว่ามันเกินหรือบ่เกินหรอกแต่ว่าเขาตั้งค่าเอาไว้เพื่อให้ มัน มีการระบายนะครับ เวลาที่ ค่าเกินนะครับมันก็จะระบายนะครับระบายออกนะครับ ระบายให้น้ำมัน ไหลเวียนกลับ มาที่ถังนะครับ เพื่อรักษาชิ้นส่วนอื่นๆนะครับอุปกรณ์นะครับ หรือว่ารักษา ปั๊มนะครับ รักษาแรงดันของปั๊มนะครับรักษาเครื่องยนต์นะครับ ไม่ให้เครื่องยนต์หนักนะครับไม่ให้เครื่องยนต์เกิด โหลดนะครับภาวะโหลดเกินนะครับ ตั้งให้โหลดให้ นั่นเลยก็ได้ครับพี่น้อง รถแมคโครเนี่ยครับ ตั้งแบบให้เครื่องนี่ ดันไม่ไหวครับดัน แรงทนแรงดันไม่ไหวนะครับเครื่องดับคามือเลยก็ได้นะครับ ตั้ง pressure นี่ครับ แต่ว่า ค่ายทุกค่ายนะครับแมคโครทุกตัวนะครับเขาก็จะมี มาตรฐานของเขานะครับในการตั้ง ไว้ให้แบบ ให้พอดีพอดีครับให้ มันใช้งานได้นะครับให้มันใช้งานได้แต่ว่าอันนี้ผมว่าซานี่นี่ครับซานี่นี่ ตอนตั้งมาจากโรงงานเนี่ยครับจะตั้งเบาไปหน่อยครับ เบาเกินกว่าทุกค่ายนะครับที่ เคยขับนะครับที่เคยใช้รถใหม่ครับ เวลามันเห็นงานเนี่ยมันก็รู้สึกว่าบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเวลาตักดินตักหยังดินรวมๆดินหยังก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่า เวลามันติดนะครับเวลามันติดตมค่าตมอหยังอยู่นี่ มันสิยกโตบ่ลอยเลยครับ มันเหนียวแน่นี่มันสิยกโตบ่ลอยเลย นั่นเกิดจากอะไรครับเกิดจากการตั้ง pressure ไว้แบบ ไว้ต่ำนะครับต่ำเกินไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะเป็นการรักษาอุปกรณ์นะครับรักษาชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนหลักนะครับที่ เขาประกันนะครับที่เขารับประกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปั๊มนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็น กระบอกสูบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทุกชิ้นส่วนครับพี่น้องถ้าแรงดันมันแรงเกินมันก็ โทรมเร็วครับมันเสื่อมเร็วนะครับ ฟังจากเสียงเลยพี่น้อง ฟังจากเสียงน้ำมันนะ ชื่อแต่ว่าอันนี้ครับผม ขอนอกรอบพิเศษครับเพราะว่ามัน เฮ็ดงานแบบเฮาสิไปลุยงาน ห่วยงานหนองงานที่ต้องลุยขี้ตมเนี่ยครับมันบ่ไหวครับพี่น้องก็เลยขอเพิ่นเพิ่มอีกหน่อยแน่นะครับเพิ่นก็เลยมาเพิ่มให้นิดนึงครับ สำหรับคันนี้นะครับ พอเพิ่มเข้าไปแล้วก็แรงขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ดินแข็งครับ แต่ว่าก็อ่อนกว่ามื้อนั้นอยู่นะครับ มื้อนั้นเป็นหิน วันนี้ตักสะดวกหน่อยครับ สวยเลยครับ ขุดคลองนี่ครับพี่น้อง ขุดคลองไส้ไก่จังซี่นะครับ การวางคู วางทีแรกนะครับ ถ้าคนไม่ใส่ใจดีๆ นะครับ ตอนวางคันทีแรกนะครับ เวลาเราวางมาเนี่ย คันมันจะใหญ่ไปเรื่อยนะครับ คันมันจะใหญ่ไปเรื่อย แต่สำหรับทีมเฮานะครับ เฮาก็สิขุดช่วงจังหวะวางทีแรกนะครับ มันสิเอาดินใส่ได้หน่อยนะครับ ให้กัปตันโหลนโง่กลับคืนมาตักเอาทางหลังนะครับ ขึ้นไปใส่ทางหน้าไว้นะครับ ตั้งคูไว้ให้มันใหญ่ๆ ไว้ทางหน้า เวลาขุดมาแล้วมันก็สิพอดีครับ พอดีกัน บ่เฮ็ดให้คูลีบนะครับ แต่ขนาดนั้นยังอยากลีบแน่อยู่เด้ มันหัวสิบ่ใหญ่ท่อท้ายครับ ท้ายนี่จะใหญ่กว่า แสดงว่าเขาเอาไม้ถมไว้หลาย ก็เฉลี่ยอยู่วันละ 100 เมตรนะครับผม ทำงาน มันได้ย้ายบ่อยครับ ถ้ามันอยู่ใกล้ๆ กันได้ขุดดีๆ เลยมันก็ได้ 100 กว่าเมตรอยู่ครับ แต่ละวัน ก็ขึ้นอยู่กับขุดยากขุดง่ายด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ